สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้วศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เช้าวันนี้ครับคุณผู้ชม ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาได้ให้การต้อนรับนายสมเกียรติสุทธิเจริญพานิชผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชัยภูมิพร้อมผู้ติดตามเข้าเยี่ยมชมห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆภายในศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาพร้อมกันนี้ท่านผู้อำนวยการได้มอบกระเช้าส่งความสุขประจำปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่นายสมเกียรติสุทธิเจริญพานิชผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชัยภูมิครับวันนี้ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการเป็นวิทยากรประเด็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้อภิปรายในการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาแนวทางการคัดกรองสุขภาพเด็กพิเศษเขตสุขภาพที่ เก้า โดยมีผู้บริหารครูบุคลากรและนักสหวิชาชีพสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดชัยภูมิจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์พร้อมบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่บุคลากรสังกัดกระทรวงสาธารณสุขร่วมกิจกรรมดังกล่าวโดยในการประชุมดังกล่าวดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการได้มอบหมายให้นายอุกฤษทองสันทัศน์นายอารัมปลั่งกลางและนางสาวพิชยาพรคงนาคให้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาแนวทางการคัดกรองสุขภาพเด็กพิเศษเขตสุขภาพที่ เก้า ซึ่งการประชุมจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ ณ ห้องซิตี้พาร์คแกรนด์บอลลูมโรงแรมซิตี้พาร์ค อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาช่วงบ่ายวันนี้ ดร.ทวีทรัพย์นามเกียรติรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยกรรมการบริหารครูและบุคลากรร่วมต้อนรับนางสาวสุภาวดีเรืองแรงสกุลอดีตผู้อำนวยการนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษพร้อมคณะในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้กำลังใจในการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาเพื่อพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษณห้องประชุมเสมาอาคารสิริวิทยาธรศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่ห้องฝึกอาชีพได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เรื่องไข่เจียวทรงเครื่อง ในการจัดกิจกรรมนี้เพื่อพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ เช่น การนับจำนวนสมาชิกในห้องเรียน การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา การหยิบ การเรียนรู้เรื่องการช่วยเหลือตนเอง สามารถตักอาหารใส่ปากได้ การเรียนรู้เรื่องสีต่างๆ และการทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองและเพื่อนๆ ณ ห้องฝึกอาชีพศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ช่วงใจดีรอบรั้ว วันนี้นายวรวุฒิโสภาพงศ์หัวหน้าหน่วยบริการพิมาย ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เข้ารับเงินกล่องบริจาคของมูลนิธิเทสโก้เพื่อไทย สาขาพิมาย เพื่อมอบเป็นการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ให้แก่เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ที่รับบริการอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา นอกจากนี้ยังได้นำนักเรียนเข้ารับของขวัญของรางวัลกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ สี่ นครราชสีมา อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาครับ ช่วงประชาสัมพันธ์รอบรั้ว ขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ร่วมสนับสนุนกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมทำบุญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการให้โอกาสเด็ก โดยสนับสนุนบริจาคเป็นเงิน ของขวัญหรือของรางวัล อาหารเครื่องดื่ม ขนม ตลอดจนโรงบุญ อุปกรณ์การเรียนและอื่นๆตามความเหมาะสมครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธาอยากช่วยเหลือครอบครัวผู้พิการ สามารถโอนเงินบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เลขที่บัญชี สามสี่หนึ่ง ขีดหนึ่ง ขีดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์หก ขีดสอง เงินที่คุณผู้ชมบริจาคให้ศูนย์ เพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่า ตามระเบียบของกรมสรรพากรค่ะ
จบข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับ เช่นเคยครับ ลาคุณผู้ชมไปด้วยคำคมประจำวัน ธรรมชาติของสายตาคือมองไม่เห็นถึงหัวใจ ธรรมชาติของหัวใจจึงไม่สามารถตัดสินใครได้ด้วยสายตา เพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้ว ภูมิรพีธีรกนกถ่ายภาพ คณินจุลเสวพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้ว ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ